กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมคิมจังนะครับ กับการตีบอสตัวใหม่นะฮะบอสทายาทอสูรนั่นเองนะครับ ก่อนเราจะจัดทีมกันนะฮะบอกก่อนว่าผมจะไม่ใช้ Aerial Awake เพราะอะไรถามว่ามันดีไหมก็ดีนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนจะประสบปัญหาหินไม่ครบนะฮะเจ้าโทปาสแรกก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะครับแลกหินมาทำเพราะว่าอาจจะมีตัวอื่นที่ต้องการจะทำก่อนนี้หรือว่า อะไรต่างๆนานานะฮะหลายเหตุผลหลายพันประการนะครับ ดังนั้นผมจะลองทำให้คนที่ไม่ทำ Aerial Awake นะ ว่าดูว่าตีแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับผมตอนแรกเนี่ยเราไปดูบอสก่อนว่าความสามารถเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าตัวสุดท้ายน้องใหม่นะครับ ก็ความสามารถแรกเนี่ยก็คือเอ่อรับ damage น้อยลงสิบ turn นะครับ แล้วก็สะท้อนด้วยนะครับเอ่อสะท้อนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่แรงมากนะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ยิง damage นะครับ physical damage ทั้งหมดนะครับทะลุ buff นะครับ แล้วก็ บวก cooldown ด้วยนะครับ ใส่เราด้วยนะฮะ แล้วก็ตาบอดสาม turn นะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะฮะ เอเรียลในปกติคือมันกันตาบอดได้ แต่พอเราไม่ได้ใส่เอเรียลเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูว่าเราจะจัดยังไงได้บ้างนะครับ ต่อไปอีก skill หนึ่งครับผมก็ยิง physical damage ใส่ห้าเป้านะครับทะลุเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไหม้สอง turn นะครับ skill ต่อไปเนี่ยบางคนอ่านแล้วอาจจะตกใจนะครับ ก็คือเหมือน คล้ายๆสั่งตายยกทีมนะครับ แต่ว่าจะใช้ได้เมื่อ turn เดินต่อไปพอสมควรคาดว่าน่าจะเป็นหลังนาทีที่ห้านั่นเองนะครับถึงจะใช้ได้นะ หรือ turn ไหนเนี่ยข้อมูลชัวร์ๆมา confirm กันหน่อยนะ มันเขียนไม่เคลียร์นะฮะ แล้วก็อีก skill นี่เนี่ยก็ กัน damage สิบ turn นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะแก้ตัวกัน damage สิบ turn ได้เนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวลบ buff นะ เพราะเราจะเร่งสิบ turn เนี่ยน่าจะยากไปนะครับ ต่อการ buff หนึ่งครั้งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโมกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ ก็ตัวแรกแน่นอนครับอู่ทรงนะกันเพิ่ม cooldown นะครับ เพราะว่าอู่ทรงเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
I prefer my fists over their sword.
กัน damage สาม turn นะครับสำหรับตัวมันเองนะครับ แล้วก็กัน cooldown ให้กับทั้งทีม แล้วก็ stun สี่ turn นะครับ skill ล่างเนี่ยเป้าเดียวนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสติดเลือดออกนะครับ แล้วก็ลบ buff ด้วยนะครับ ไม่ใช่โอกาสติดเลือดออกรู้สึกจะติดชัวร์เลยนะครับ ถ้าไม่มีกันสถานะ ส่วน skill บนเนี่ยก็สี่เป้านะฮะแต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้นะครับ คิดว่าเป็น skill ล่างเนี่ยแหละที่เราจะได้ใช้อูซงกันนะครับ ดังนั้นเอาอูซงลงไปเลย ตัวแก้หนึ่งตัวนะฮะ อ่าอันนี้เป็นทีมเก่า ในไกด์เนี่ยมันบอกว่าเป็น S นะฮะ ซึ่งผมจะบอกว่า S เนี่ย skill บนมันเป็นเร่ง turn มันไม่ใช่ลบ buff นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่านะไม่ต่างกันมากเราสามารถจะใส่ เจ้าซีกเข้าไปเหมือนเดิมได้เพราะยังไงเราต้องใส่ราเชลอยู่แล้วราเชลเป็นตัวหลักนะ ตัวหลักที่เรียกว่าเอามายิงนกไฟอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยลดโจมลด def อยู่แล้วนะครับมันก็จะไปซ้อนกับ S นะฮะแล้วก็เพิ่มเคาน์เตอร์ให้กับทีมนะฮะจะได้ตีไปตีกลับได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นซีกเหมือนเดิมนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยตามปกติเนี่ยใครมี Aerial Awake ก็แนะนำใส่เป็น Aerial Awake นะฮะกันตาบอดได้มีลบ buff นะครับมี skill Awake reset cooldown เพิ่ม damage นะฮะแต่กรณีที่ไม่มีเนี่ย ผมจะลองเป็นอลิเซียให้แล้วกันนะครับ อ่าเอาไปกันสอง turn นะก็อาจจะติดตาบอดง่ายหน่อยผมไปดูมาคนที่ตีเอ่อแบบมีอาวุธบอสหนึ่งชิ้นเนี่ย แล้วก็เล่นเอเรียลเนี่ยจะได้สามล้านห้าขึ้นถึงประมาณสี่ล้านขึ้นนะฮะ แต่ถามว่า เราไม่ awake เอเรียลเลยไม่เสียเปรียบเยอะหรอพี่อะไรเงี้ยเนี่ยที่หนึ่งสี่ล้านเก้านะ คือจะบอกว่าปกติตามปกติผมคือคนหนึ่งที่ไม่มีอาวุธ พี วี พี นะ พี วี อี นะฮะก็คืออาวุธบอสนั่นเองนะครับ ผมตีได้วันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตาอันนี้คือของของแน่นหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีอาวุธบอส อย่างแย่เนี่ยเราจะได้สักร้อยถึงร้อยสิบนะฮะซึ่งไม่ต่างกันมากแล้วก็ season reward ที่ผมตีแบบไม่รีสักครั้งเนี่ยผมจะได้ประมาณสองร้อย ruby ทุกอาทิตย์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ากรณีคนที่ไม่ทำแอเรียลเนี่ย โอกาสที่เราจะตกลงมาสักประมาณ เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบี้ซึ่งมันต่างกันยี่สิบบี้หรือหนึ่งร้อยหกสิบบี้ซึ่งต่างกันสี่สิบบี้ต่ออาทิตย์นะครับหรือว่าตาบอสแต่ละวันเนี่ยได้สักร้อยหนึ่งหรือร้อยสิบเนี่ยจากปกติหนึ่งร้อยยี่สิบผมก็ว่าโอเคนะถ้ามัน save แบบหินเราไม่ได้เหลือขนาดทำฟรีอย่างเงี้ย ก็ save part ไว้นะฮะไม่ต้องไปซื้อหินแล้วก็รอ awake ตัวใหม่หรือตัวเก่าที่คุณยังไม่ได้ทำสำคัญสำคัญอย่างอลิเซียกล้าหาญอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับอ่าผม คือนานาจิตตังนะของผมคือคิดแบบนี้นะครับคิดแบบนี้นะฮะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะคิดอีกแบบนะครับก็สำหรับ buff บอสวันนี้เนี่ยก็เป็น ลด damage magic สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนื่องด้วยเราไม่ได้มี ตัวเพิ่ม damage อย่างเจ้าเดลโลนะฮะดังนั้นผมขอแก้ buff เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วกันนะครับปกติที่ที่แล้วเราใส่ เดลโลเนี่ยเราใส่เราใช้สามสิบ ศูนย์นะครับสามสิบล้วนนะฮะนี่เราใช้เป็นยี่สิบ ยี่สิบแล้วกันนะครับ โอเคฮะ เป้าหมายเนี่ยผมขอสักสองล้านขึ้นก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ สำหรับ เบี้ยน้อยหอยน้อยทีมนี้นะฮะก็ลองจัดประมาณนี้นะแล้วก็ลองมา
Follow my path.
พร้อมกันก็ได้นะฮะรอบแรกครับไปดูกันครับไหวไม่ไหวนะฮะ passive เป็นอย่างนี้นะอย่าลืมตั้งหัวโจมที่ดีที่สุดของคุณด้วยนะครับ ไปครับผม อ๋อ step จะคล้ายๆบอสทุกตัวเลยนะฮะ อย่างทำเอเรียลมาก็คือหนึ่งเดือนจะได้ใช้หนึ่งอาทิตย์นั่นเองครับ ก็ใครมีอาวุธบอสก็คงจะทำแน่ๆใครไม่มีก็ ลองดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะฮะ สำหรับท่าที่มันกันติด turn damage เนี่ยที่เราจะต้องลบ buff นะฮะ แนะนำให้สังเกตมันจะเป็นไอช่างตีเหล็กนะครับ ไอที่ตีบวกอุปกรณ์ของเรานะนั่นแหละ ตัวนั้นนะฮะ เนี่ยท่านี้นะครับให้ใช้อูทรงลบ buff ไปนะครับ คิดว่าวน cooldown น่าจะทันนะเจ็ดสิบวินะฮะ โอเคสาม skill น่าจะหมด ก่อนสำหรับรอบแรกนะฮะ ดังนั้นเรากด auto skill พอง้างน่าจะยิงได้เลยเหมือนเดิม ลอง step เดิมกันนะฮะ โอเคได้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอาวุธบอสมันจะเบาหน่อยอยู่แล้วนะฮะเอาตั้งเป้าไว้สองล้านแล้วกัน
Wind that divides both earth and sky.
เดี๋ยวดูว่ามันวน cooldown ทันหรือเปล่าผมกลัวตัวเดียวเลย ไอ้ท่าอมตะ โอเค คือถ้าเข้า turn สองจะมีโอกาสติดตาบอดนะครับแต่ตอนนี้คือยังตีได้ชิวๆอยู่ จะยิงฟรีกี่รอบ โอเคอย่างนี้วนทันละ buff บอสกับพี่ไปนะบอส turn เดินไวเหมือนกันนะครับ โอเคนกไฟไปก่อนนะฮะ กันมันหลุดนะเดี๋ยวมันตีแรงนะครับ ช่างตีเหล็กยังไม่มานะฮะ โอ้คะแนนใช้ได้เหมือนกันนะ มาแล้วฮะตีเหล็กฮะตีเหล็กกดอูทรงครับ อืมไม่มีเอเรียลก็เฟี้ยวได้นะ ก็ตามสภาพนะครับมีเอเรียลก็น่าจะคะแนนดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ดูเอานะฮะว่าเราตัดสินใจจะทำหรือเปล่าครับถ้าไม่ทำก็ลองเล่น step แบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าต้องดึง turn ดีๆฮะเพราะว่าตาบอดมานี่ turn น่าจะวิ่งเลยฮะ กันสถานะไว้ก่อนละกันเราขึ้น turn สองนะฮะ กันไปก่อนหนึ่งทีครับโอเค กันสองทีนะไม่กันหนึ่งทีนะฮะ เฮ้ยมันกัน damage แล้ววนอันนี้วนไม่ทันนะฮะ วนไม่ทันต้องรอฮะ โอเค รอลบ buff ไปนะฮะ กี้เลยยิงว่าวไปหนึ่งทีนะฮะ โอเค ลบ buff ไปครับ ว่างๆต้องยิงนกไฟโปะไปเรื่อยๆนะ โอ้คะแนนใช้ได้นะฮะ อืมแต่อย่างเงี้ย จะไม่ทันครับเพราะว่าเราไม่มีลบ buff ครับ โอ้ท่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ลบ buff หรอ มันเป็นท่าสะท้อนเนาะ สำหรับช่างตีเหล็กเหมือนจะเป็นท่าสะท้อนนะครับ
As light as a butterfly.
อืม ใช่ น่าจะเป็นท่าสะท้อนนะฮะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไปช่วยเพื่อนๆกันได้นะครับ กด auto skill น่าจะโดน skill สวนหรือเปล่า อืม อย่างนี้พบไปฮะ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะดูง่ายขึ้น damage immune นะ ถ้าท่าตีเหล็กน่าจะเป็นท่าสะท้อนนะ เรียบร้อยฮะ สั่งตายสบายจิต ท่าสะท้อนมาอีกแล้ว ถอนได้ถอนไปไม่กลัวนะฮะ อย่างนี้เราดูท่าการ damage เป็นหลักก็ได้นะสำหรับคนที่ใส่ลบ buff ตัวเดียวกับผมนะ อย่างเงี้ยโอเคทำใจฮะ
Reflect
เรียบร้อยฮะไม่เข้าแล้ว จี จี ฮะ ประมาณสามล้านเลยนะ โอ้ดีเกินคาดนะ ถือว่าดีนะฮะสามล้านไม่แอเรียลนะ ก็ใครแบบตัดสินใจไม่ทำแอเรียลก็ลองเซตนี้ได้นะฮะ น่าจะดีอยู่ นะครับ step ก็ใกล้ๆเคียงนะฮะแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับบอสวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบใจถูกใจกดไลค์ subscribe ไว้ได้นะครับ หรือเสนอแนะเพิ่มเติมนะสำหรับทีมที่ไม่มีแอเรียลนะ ทีมที่มีแอเรียลผมรู้แล้วว่ามันเก่งนะฮะ มันเหมาะกว่า แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ทำแอเรียลนะ ก็ลองดูเป็นแนวทางกันนะฮะ เป็นตัวเลือกนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ